เมื่อวันที่ชีวิต
พ่อและแม่ของเราเนี่ย จะมีวันพรุ่งนี้อีกสักกี่วัน
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
ในวันที่ท่านแก่ชรา ในวันที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาทุกๆวันเนี่ย
จนบางครั้ง คนเรา
เราดูแลท่านแล้วหรือยัง
ไม่ทันได้ตระเตรี
ข้าวสักจาน
ยม
อาหารสักมื้อ
หัวใจ
ผลไม้เลิศรส อาหารที่เลิศหรู ที่เราทานกันอย่างมีความสุข
ความสุขความทุกข์
ทานกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนมิตรชิดสหาย ไม่ว่าจะราคาแพงขนาดไหนเราทานได้เราเลี้ยงได้เราดูแลเพื่อนของเราได้
ไม่มีใครรู้จะมา
แต่กลับกันกับพ่อและแม่
จะยอมรับความ
เราเคยซื้ออาหารที่อร่อยอร่อย
ที่เจอ
ซื้อน้ำที่เลิศรส
ได้ข้างใน
ซื้อผลไม้ที่ดีๆมาให้ท่านทานแล้วหรือยัง เราจะทำในวันไหน
เพราะชีวิต
เราจะทำในวันที่ท่านยังมีลมหายใจ หรือเราจะทำในวันที่ท่านจากโลกใบนี้ไปแล้ว
มีเข้ามาก็มีลาไป
ลูกอย่างพวกเราเนี่ย
มีสุขสมมีผิด
จะรอเอาธูปหนึ่งดอกแล้วปักลงที่สิ่งของ
หวั่นไหว
ที่เรานำมาถวาย
ขึ้น
ที่เราทำมาเส้นไหว้ ปักธูปลงไปแล้วบอกว่าพ่อแม่ อาหารที่ท่านชอบ
อยู่ที่ยอมรับ
ท่านมาทานนะพ่อแม่เสื้อผ้าที่สวยงาม
ความ
หนูซื้อมาให้แล้วแม่มาใส่นะ
เราให้
พ่อแม่เนี่ยน้ำที่อร่อยอร่อย
กับสิ่ง
ที่พ่อและแม่อยากจะทานที่พ่อและแม่อยากจะดื่ม
ไม่ใช่
พ่อมารับนะ
สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้
ท่านคิดหรือไม่ว่า ธูปหนึ่งดอกที่เราปักลงไปกับสิ่งของที่เรานำมาเซ่นไหว้ พ่อแม่ที่เราจากโลกใบนี้ไปแล้วท่านจะได้รับในสิ่งที่เรานำมาเซ่นไหว้หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าไม่ ในขณะที่ท่านยังมีลมหายใจ พ่อแม่ของเรายังมีลมหายใจทำในวันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ทำในวันที่เรายังมีกันและกันอย่ารอให้วันนั้นสายเกินไป เพราะเมื่อไหร่ที่มันสายเกินไปมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรกลับคืนมาได้ต่อให้วันนี้เรามีเงินเป็นร้อยล้านคุณก็ซื้อเมื่อวานที่คุณพ่อและแม่ของเราเพิ่งหายใจทิ้งไปกลับคืนมาไม่ได้ต่อให้วันนี้เรามีเงินเป็นพันล้านเราก็ซื้อความสุขหรือความทุกข์ที่พ่อแม่ของเราเพิ่งเผชิญไปเมื่อวานนี้กลับคืนมาได้ฉะนั้นทำวันนี้ลุยทำทันทีเพราะท่านคือคนที่สำคัญที่สุด